สวัสดีครับ ผมวรรณะ ทรงคุณแท้นะครับ นักเคมีเภสัชนะครับ วันนี้ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องงานวิจัย ของพอลิตินแล้วเนี่ยแหละครับ เป็นงานวิจัยอีกงานหนึ่งนะครับ ซึ่งบริษัทกามิเน็ก แอล แอล ซี ที่เราได้รับลิขสิทธิ์มาจากประเทศสหรัฐอเมริกานั้น ได้สกัดนะครับ สารที่มาจากรองเกสรดอกไม้ที่ชื่อว่าพอลิติน ซึ่งงานวิจัยนี้เขาได้วิจัยมาประมาณ สิบ กว่าปีแล้วนะครับ แต่มีความสำคัญมากให้กับคนณปัจจุบันนี้ ซึ่งวันนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่อง งานวิจัยก็คือเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องตับโดยเฉพาะนะครับผม ซึ่งงานวิจัยของกามิเน็กนั้นเขาวิจัยมามากกว่า หนึ่งร้อย ครั้งในแต่ละอย่าง มีหลายอย่างด้วยกันนะครับ โดยวันนี้จะพูดถึงเรื่องตับ ตับคนเรานั้นมีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่า ตับคนเรานั้น เป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกาย และมีความสำคัญมากที่สุดเท่าที่ผมวิเคราะห์ออกมานะครับ คือตับนั้นมีหน้าที่สร้าง หรือผลิต อะไรบ้างนะครับ มีที่สร้างผลิตพวกโปรตีนนะครับ สร้างพวกโปรตีน สร้างพวก growth factor นะครับ สร้างพวกภูมิคุ้มกันนะครับ ผลิตน้ำดีนะ ผลิตพวกฮอร์โมน พวกไขมันนะครับ แล้วก็ผลิตส่วนหนึ่งของเลือด เพราะฉะนั้นมีความสำคัญมาก เพราะฉะนั้นทุกๆอย่างจะต้องผ่านระบบตับเรา ตับเราจะเป็นผู้สร้าง สร้างสิ่งพวกนี้แล้วเก็บเอาไว้ทำงาน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดระบบของตับมีปัญหาปุ๊บ ระบบเลือด ระบบฮอร์โมนนะครับ ระบบการเผาผลาญทุกอย่างมันจะเสื่อมถอยหมดตั้งแต่เริ่มระบบการย่อย อันนี้มีความสำคัญมากนะครับ แล้วก็ตับมีบทบาทในการเก็บ สะสมนะครับ สารอาหารอย่างเช่น น้ำตาล เวลาเราย่อยน้ำตาลออกมาแล้ว ถ้าไม่ได้ใช้ตับจะเป็นผู้เก็บเอาไว้ในรูปของไกลโคเจนหรือกล้ามเนื้อ พอเวลาร่างกายขาดน้ำตาล ไกลโคเจนตัวนี้ก็จะถูกการเผาผลาญออกมา แล้วเปลี่ยนมาเป็นน้ำตาลเอามาใช้นะ นี่คือหน้าที่ของตับ แล้วก็เก็บพวกวิตามินที่ละลายในไขมันครับ เอ ดี อี เค เพราะฉะนั้นวิตามินละลายไขมันเราจึงไม่จำเป็นที่ต้องทานมาก ส่วนหนึ่งก็คือเราเก็บไว้ที่ตับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้มากนะครับ ไม่เหมือนกับวิตามินที่ละลายในน้ำ อันนั้นจำเป็นต้องทานทุกวัน เพราะว่าร่างกายเราต้องใช้ทุกวัน ถ้าเกิดไม่ทานเราจะขาด เพราะว่าพอใช้แล้ว เหลือร่างกายก็จะขับทิ้งออกไปทางปัสสาวะนะครับผม ส่วนที่สาม ตับมีหน้าที่คอยกำจัดและคอยปรับเปลี่ยน กำจัดอะไรครับ กำจัดสารพิษ ที่มาตามกระแสเลือด เพราะฉะนั้นเวลาเราทุกคนทานอาหาร พอผ่านกระเพาะลำไส้แล้ว จากลำไส้นั้นก็จะผ่านผนังลำไส้ไปสู่กระแสเลือด จากนั้น สารอาหารที่ผ่านสู่กระแสเลือดก็จะมาที่ตับก่อนนะฮะ ตับจะเป็นตัวกรองสารอาหาร ทั้งหมดเลยว่าสารอาหารไหนมีสารพิษตับก็จะเก็บเอาไว้นะครับเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้เพื่อทำการที่จะปรับเปลี่ยน อะไรที่ปรับเปลี่ยนได้เป็นสารอาหารที่ดีได้ก็จะส่งกลับไปอะไรที่ปรับเปลี่ยนไม่ได้ตับก็จะเก็บเอาไว้แล้วทำการทำลายนะจะสร้างพวกเอนไซม์มาทำลายนะครับสร้างเม็ดเลือดขาวมาทำลายพวกเชื้อโรคนะครับสิ่งต่างๆพวกสารพิษแล้วก็ทำหน้าที่การเปลี่ยนเปลี่ยนสารอาหารเปลี่ยนยาเพราะฉะนั้นยาบางอย่างถ้าเกิดไม่ดีตับก็เก็บเอาไว้แต่ถ้ายาจำเป็นต้องไปใช้ตับก็จะปรับเปลี่ยนออกมาเอามาใช้ในร่างกายนี่คือหน้าที่ตับเพราะฉะนั้นตับมีความสำคัญมากแล้วก็ตับยังทำหน้าที่ไปช่วยทำลายแล้วก็ขจัดพวกยูเรียพวกแอมโมเนียที่เราออกมาเป็นปัสสาวะเพราะฉะนั้นตับมีความสำคัญมากจึงจำเป็นที่เราจะต้องดูแลตับให้ดีนะครับจากการวิจัยของกามิเนกมาเนี่ยครับ เขาได้ทำการวิจัยเพื่อ ดูว่าพอลิตินที่สกัดออกมานั้นสามารถที่จะดูแลตับเราได้อย่างไรนะครับเริ่มต้นเลยนะครับจากการวิจัยนี้ เขาสามารถที่จะ จัดการหรือกำจัดนะโดยให้ตับเป็นผู้กำจัดโดยพอลิตินจะเป็นผู้ไป ผู้ร่วมหรือไปช่วยส่งเสริมให้ตับสามารถกำจัดแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่งได้ที่เรียกว่าอัลลินแอลกอฮอล์ เจ้าอัลลินแอลกอฮอล์เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับจากการวิจัยของเขานะครับเขาใช้หนูเป็นตัวทดลองนะครับและก็ทำการทดลองมัน เป็นเวลานานด้วยใช้เซอร์นิตินนะเมื่อก่อนใช้ชื่อว่าเซอร์นิตินตอนนี้เป็นชื่อพอลิตินนะครับจากการวิจัยคือผลออกมาก็คือว่า เจ้าอัลลินเนี่ยนะเรามาดูกันก่อนเจ้าอัลลินเนี่ย นะครับเป็นแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่ง นะที่เป็นโมเลกุลมีคาร์บอนสามตัวนะครับเป็นโมเลกุลที่มีคาร์บอนสามตัวและเป็นของเหลวที่ละลายน้ำได้ไม่มีสี ข้อสำคัญคือเป็นสารพิษตัวหนึ่งถ้าเกิดมีการสะสมมากๆที่ตับ นะฮะท่านเคยรู้จักไหมครับเราทาน แอลกอฮอล์ทั้งหลายพวกดื่มเหล้านักดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยอาจจะเป็นเอทิลคือโมเลกุลมีคาร์บอนสองตัวถ้าเป็นเมทิล คาร์บอนหนึ่งตัวอันนั้นทานไม่ได้ที่เขาไปต้มกับเอาเปลือกไม้มาต้มพวกนี้ทานไปมากแล้วทำให้ตาเราเสียตาบอดได้ถ้าเป็นเอทิลไม่เป็นไร แต่อัลลินตัวเนี้ยเขาจะเอาไปใช้เป็นตัวทำละลายตัวทำละลายสารต่างๆนะครับโดยเป็นสารตั้งต้นหลายอย่างอย่างเช่นเป็นตัวทำลายเป็นสารตั้งต้นพวกกลีเซอรีนนะครับหรือกลีเซอรอลพวกนี้ซึ่งกลีเซอรอลพวกนี้ก็เป็นสารตั้งต้นที่เอาไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมทำสบู่เครื่องสำอาง อาหารสัตว์ลดน้ำหนักนะครับหรือพวกสารหล่อลื่นในทางการแพทย์นะครับเอาไปช่วยผลิตยานักกีฬาก็ไปใช้ในเรื่องการไม่ให้ขาดน้ำแล้วก็อุตสาหกรรมทำสีนะสีหรือกาวพวกนี้จะเป็นสารพวกอะคริลิกต่างๆแล้วก็ที่สำคัญครับ พวกกลีเซอรอลเนี่ยถูกใช้เป็นสารตั้งต้นพวกวัตถุไวไฟ นะครับพวกน้ำมันหอมระเหยและพลาสติกเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น แอลกอฮอล์ที่ชื่อว่าอัลลินแอลกอฮอล์ตัวนี้มันเป็นสารพิษตัวหนึ่งซึ่งไม่สามารถสะสมได้นะครับและยังมีในธรรมชาติด้วย เราสามารถไปพบได้นะในตระกูลพวกตระกูลพวกต้นพวกหอมอะหัวหอมหัวหอมหรือพวกกระเทียมสังเกตนะครับทำไมเวลาเรากินพวกหอมหรือกระเทียมอ่ะกินตอนท้องว่างแล้วเราแสบท้องนั่นแหละครับเราเจอสารอัลลินแอลกอฮอล์ลงไปเพราะฉะนั้นเวลาทานพวก พืชธรรมชาติที่มีพวกแอลลินแอลกอฮอล์พวกนี้เขาลึงให้ทานทานหลังอาหารเพื่อที่ไม่ให้เกิดการแสบท้องเห็นไหมครับเพราะถ้าทานก่อนอาหารมันจะกัดท้องเป็นแผลได้นะครับแล้วก็ เมื่อก่อน ตัวอัลลินเนี่ยแอลกอฮอล์ยังนำไปใช้เป็นสารกำจัดพวกศัตรูพืชพวกวัชพืชทั้งหลายนะพวกจัดการพวกแบคทีเรียแต่ตอนนี้เขาก็พยายามลดการใช้แล้วเพราะมันเป็นสารพิษตัวหนึ่งเพราะฉะนั้น ถ้าใครได้รับแอลลินแอลกอฮอล์เข้าไปมันจะวิ่งไปเก็บไว้ที่ตับครับ ตับเราเป็นตัวเก็บทุกอย่างเลยนะครับเป็นสิ่งที่อวัยวะทุกอย่างเลยทุกอย่างมาเก็บที่ตับเพราะฉะนั้นถ้าเก็บไว้นานๆนะครับแล้วตับไม่สามารถที่จะกำจัดออกไปได้ผลก็คือครับ ตับเกิดการเสื่อม นะเกิดการอักเสบนะเมื่อเกิดการอักเสบและเกิดการเสื่อมปุ๊บที่ตามมาคือจะทำให้ตับเราเกิดการแข็งตัว เป็นจุดๆไปนะครับแต่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือตับเราเนี่ยฮะเป็นอวัยวะที่วิเศษมาก คือ อวัยวะของตับเราเนี่ยเขาบอกมานะตามทฤษฎีทางการแพทย์เนี่ยที่วิเคราะห์วิจัยออกมาตับเราเป็นเซลล์ที่วิเศษมากส่วนไหนที่มีการเสีย นะหรือทำการสูญเสียหรือตายไปเซลล์ที่ยังมีอยู่ที่ตับสามารถทำการซ่อมและสร้างขึ้นมาใหม่ทดแทนเซลล์ที่เสียไปของตับได้เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกลัวตับเราเวลาเสียไปแล้วสามารถสร้างทดแทนได้แต่ ที่สำคัญคือเราจะต้องหาหรือได้รับสารอาหารที่ครบ ครบองค์รวมเอาไปชดเชยเพื่อไปเร่งในการสร้างในกระบวนการเมตาบอลิซึมเผาผลาญและเสริมสร้างเซลล์ตับขึ้นมาใหม่ให้ได้นั่นแหละครับที่ผมกำลังจะบอกเพราะฉะนั้นจากการวิจัยเนี่ยนะครับพอลิตินเป็นสารอาหารธรรมชาติที่สกัดจากลองเกสรดอกไม้และเป็นสารอาหารที่ครบองค์รวมนะครับสามารถที่จะส่งเสริมเข้าไปนั้น ร่วมทำงานกับตับ และทำให้ตับสามารถที่จะไป จัดการทำลายแอลลินแอลกอฮอล์นะหรือว่าดาแม็กให้มันแตกตัวออกไปเมื่อแอลกอฮอล์ที่ชื่อว่าแอลลินมันถูกการแตกตัวออกไปแล้วจะไม่มีพิษกับตับและก็ถูกสลายออกไปนะเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่ เป็นผลลัพธ์ที่ดีจากการวิจัยนะของพอลิตินซึ่งเป็นงานวิจัยของบริษัทกามิเน็ก แอล แอล ซี นะครับที่สหรัฐอเมริกาซึ่งผมจะนำมาบอกนะครับเป็นผลดีมากเพราะฉะนั้นถ้าเราได้ทานพอลิตินแล้วท่านจะไม่ต้องกลัวนะครับไม่ว่าจะเป็นอัลลินเอทิลหรือเมทิลนะครับเพราะฉะนั้นทั้งอัลลินเอทิลหรือเมทิลเวลาทานเข้าไปแล้วเนี่ยครับเรามันจะสะสมที่ตับปุ๊บเนี่ยแต่ถ้าเรามีพอลิตินสะสมอยู่เก็บไว้ที่ตับมันจะออกมาทำงานทำการแตกสลายโมเลกุลของพวกนี้ออกมาธรรมดาทำให้ไม่มีผลกับร่างกายของเราอันนี้คือสิ่งที่ดีมากเพราะนั้นจะทำให้ตับเราเนี่ยคงสภาพอยู่นานนะครับให้ตับเราไม่เสื่อมให้ตับเราไม่อักเสบตับเราก็จะไม่แข็งและก็จะไม่มีผลตามมาก็คือเป็นมะเร็งตับได้เพราะนั้นนี่คือข้อดีของเอ่อการทำงานของพอลิตินที่จะไปทำลายอัลลินแอลกอฮอล์ครับผมนะครับผม ก็โอกาสนี้ก็เป็น สุดท้ายนะครับก็คือขอให้ทุกท่านนั้นทานพอลิตินทุกวันเพื่อที่ให้ตับของท่านแข็งแรงอยู่ตลอดเวลาเพราะตับเราเป็นหัวใจสำคัญนะครับในการทำงานของอวัยวะทุกอย่างเลยเป็นการทำงานที่สำคัญมากและใหญ่ที่สุดในอวัยวะทั้งหมดนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีทานพอลิตินทุกวันแล้วตับของท่านจะแข็งแรงครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ